เอ้าเฒ่ามื้อนี้เฮ็ดหยังกินเฮ้ย
เอา มึงว่ามึงอยากกินหน่อไม้มึงไปหาเก็บเอาเลย แต่บ่ต้องเก็บหลายเด้อ เก็บจัก3-4หน่อก็พอ
โตบ่ไปนำเฮาติ
กิน3คนอ่ะเฮาก็สิดังไฟท่าเก็บ
โอเคโอเคโอเค
คั่นใบยะนางท่า
โอเค เฮาไปหาเก็บหน่อไม้ก่อนเด้อซั่น
เออจัก3-4หน่อก็พอแล้ว แกงหลายมันบ่แซ่บ
โอ้ยหน่อไม้อยู่ไสน้อหน่อไม้นี่ ป้าหน่อไม้คือหลายแท้วะ บ่เอา3-4หน่อแล้วเอาบักหลายพุ่นแล้วเฮาได้มาหาล่ะ โอ้ยเอาหน่อยาวๆเลยแหละจังค่อยสิได้กินหลาย จั่งใดน้อ ต้องตามเติมมันดอก หักเอาโลด ทางใดอีกวะ โอ้มันยาวล่ะเกอเอาไว้นี่ก่อน กลับมาสิมาเอาดอก ป้าหน่อไม้อันนี้คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะบาดนี้ เอาก่อนนะเป็นจั่งใดไอ้ฝนบอกให้เอา2-3หน่อบ่ได้เอา2-3หน่อแล้วสิเอาให้หลายๆ โอ้ยเอาหน่อนี้ก่อนนะ เออ มันหยังคือคักแท้วะ อิหยังวะ คือคักแท้วะ เอาใหม่ก่อนนะ เออ อืม เออ
แม่เสี่ยว แม่เสี่ยว
โอ๊ย ไม่หยังล่ะพ่อเสี่ยว
เฮ็ดหยัง
โอ้ย
เจ้าเฮ็ดหยังนี่
หาหน่อไม้
หน่อไม้คืออะ
โอ้ยมันขุดยากมันขุดยาก
เนี่ยหน่อหนึ่งคืออยู่หัน
อยู่ไส
โอ้ยแม่เสี่ยวจ๋า คัน สิอันนั่นกะมีอีกหน่อหนึ่งอยู่
อยู่ไสล่ะโอ้ยมันหลายอยู่เด้โอ้ย
โอ้ยอยู่น้ำข่อยนี่ละ ลุกขึ้น ถึงหนอมันบ่ยาวแต่ว่าหนอนี่มันแซ่บเด้
พ่อเสี่ยว เจ้าเห็นแล้วเจ้าอย่าไปบอกไผเด้อ แล้วก็สิให้รางวัล โอเคเด้อ ไปไปไป เอ้ย
ยามไหนก็ แซ่บยามนั้น แม่เสี่ยวจ๋า
เป็นจังไดล่ะพ่อเสี่ยว
โอ้ยแซ่บอีหลี หน่อไม้เนาะ
อย่าบอกไผเด้
บ่บอก มือรุ่นมัน โอ้ย
แม่ยายฝน
ฝนเราบ่อยู่ก็
เพิ่นไปใส่ละล่ะ
จ้าคนสั่งไว้ว่าคันให้เห็นเอื้อยมาเรานอไปแกงเลย
แม่นบ่
แม่น
นอก็ได้นอเดียวนี่แหละ
ได้แต่นอเดียว
เอ้า
อืม
คันสั้นมื้อหน้าเจอกันใหม่เด้อพ่อเซียวเด้อ ไปกันเด้อ โอเค
ไป นอ ไปแกงกันเด้อ
เออ แกงเรากินโดดเด้อไอ้แผ่นอไม้
ไปโดนก็ได้แต่นอเดียว นอหยังวะ นอคือเป็นกินจังสิ นอหยัง คือกินของคนนี่นี่ สบายดี
สวัสดี
น้องแตงโมเด้อ
น้องสายัณห์เด้อ <laughs> ชิหัวชิแตกหยาง
สบายดีน้องแตงโมเด้อฝากติดตามแด่น้องมาแต่ไชยบุรี
ไชยบุรี
แม่น
ประเทศลาว ฝากสาวลาวคนนี้แน่เด้อ คันเล่นบ่ทันเก่งคันเล่นนี้หยังผิดพลาดก็อย่า ฝ่าว่าเด้อถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นลูกเป็นหลาน อันนี้สบายดีน้องสายัณห์ อันนี้มาแต่แข่งร้อยเอ็ดเด้อ <laughs> ง่ายมาอยู่แขงหนองคายนี่แหละ ฝากติดตามในเด้อฝากติดตาม เบิ่งช่องสายัณห์ วันรุ่งแล้วไปเบิ่งช่องหอยนาเดอะซีรีส์เป็นช่องใหม่ผู้ใดเข้าไปก็กดให้นี่ติดตามให้นี่ติดตามตับตับตับแค่บาทแน่สิได้เบิ่งความสนุกสนานสิได้คลายเครียดนะครับทั้งสองช่อง ฝากไว้ในเด้อ
ฝากเด้อบ๊ายบาย อยากสุขภาพดีผิวพรรณดีอย่าลืมดื่มกาแฟก้าวดีนะจ๊ะ